สวัสดีทักทายพี่น้องนะครับผม ชาว เฟซบุ๊ก สุขุสุคนครับผมผมแนะนำต้องตาเศร้านะครับผู้ติดตามต้องตาเศร้าอยู่ อ่าหาหมื่นกว่าคนเด้อพี่น้องอันนี้คือเฟซจริงนะครับผม นะครับมื้อนี้นะครับมาขายของคือเก่านะครับผม ให้พี่ให้น้องนะครับผม เบิ่งกันยาวๆนะครับเป็นคลิปยาวๆนะครับ กะบ่มีหยังหลายดอกครับผมมีอยู่ส่ำนี้แหละครับ เป็นหยังคือว่ามีอยู่ส่ำนี้นะครับพ่อค้าทุนหน่อยครับพี่น้อง พ่อค้าทุนหน่อยนะครับ ก็สิบ่มีหลายครับบ่คือพ่อค้า ทุนหลายนะครับ เอาเฮาก็เฮ็ดตามกำลังเฮานี่แหละครับพี่น้อง ตู้กระแทกคางนะครับตัวนี้นะครับผมตู้พร้อมดอกนะครับใส่ดอกของอ่าอบอ้อมนะครับผมห้าร้อยวัตต์นะครับ คู่ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตู้พร้อมดอกสภาพยังดีนะครับสวยงามนะครับผม เสียงดีด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมของเทอร์โบหน้าโค้งนะครับใบละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับตู้เปล่านะครับ ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับแล้วก็หูจับ เหล็กนะครับสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเป็นตู้ไอ้คล้ายๆของอหย่างนะมาตินบ่ครับ คล้ายๆของมาตินแต่ว่ามีสองล่มหลังออกนะครับออกทางหน้าออกทางหลังนะครับ ขายอยู่ในราคานะครับผม ใบละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับตู้พร้อมดอกนะครับ ทางด้านนี้จะเป็น ตู้กลางสิบนิ้วนะครับ กลางสิบนิ้วมีอยู่สี่ใบนะครับไม้อัดแท้นะครับ เอาไปเลยครับผมใบละนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ตู้ข้อดำนะครับแปดดอกนะครับใบละแปดดอก เอาไปนะครับผมใบละ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ตู้ แอล เอส ก็ยังเหลือนะครับ ตู้ แอล เอส นะครับราคานี้เลยนะครับ แอล เอส สิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็ จี บิน สิบแปดนิ้วนะครับ ด้านบนจะเป็นตู้กลางแหลมนะครับสองคูณหนึ่งแล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งนะครับผม น่าจะเป็นตู้ซับนะครับผมซับรถยนต์นะครับ ใบละพันห้าครับ ตู้กระแทกคางก็มีครับผม แล้วก็จะเป็น บี พันนะครับผม สูตรไอ้ไม้กั้นเอียงแล้วก็ไม้กั้นตรงนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นนะครับ เทอร์โบนะครับผมหน้าตรงนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วคือกันครับ ใบละ สองพันห้าร้อย ครับ ตัวนั้นนะครับเป็นแบรนด์พาดสิบแปดนิ้วมีอยู่สามใบนะครับใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ อ่า ฮอนนะครับผม ดอกละนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ผู้ใช้อ่า <laughs> ผู้ใดสนใจแบบใดนะครับจะ ทักมาหาผมได้เลยครับ แล้วก็สิเป็นอหย่างนี้เขาเอิ้นแล็ก แล็กเล็กป่ะครับผม พันหานะครับ สวยๆงามๆนะครับว่าท่านเด มีสนิม ต่อมาเป็นตู้โอ้ยบ่แม่น <laughs> เป็นเป็นดอกนะครับดอก ดอกกลางนะครับ ดอกละหกร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ตัวนี้เป็นดอกสิบห้าโค้งรอครับ ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆงามๆกี่ฝุ่นเกาะแน่นิดหน่อยนะครับ ทางนั้นก็สิเป็นดอกสิบห้าครับผม มิกเซอร์นะครับผมตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ตัวละเก้าร้อยครับ อ่าพวกคอร์ดนะครับผมมีตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ power สองพันห้าร้อย นะครับ บอร์ดคุ้มไฟ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อี คิว สองสั้น หนึ่งพันห้าร้อย อี คิว สั้นหนึ่งตัวละ หนึ่งพันสองร้อย ครับ คอร์ดก็ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เอฟเฟกต์ หนึ่งพันหกร้อย ครับผม แล้วก็ปลั๊กไฟตัวละเก้าร้อยครับ อี คิว สองสั้นตัวนี้ขายวิว หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ power หน้าไล่นะครับขายอยู่ สองพันแปดร้อย บาทครับ ตัวนี้ขายอยู่ สามพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ไม้ลอยนะครับขายอยู่ สองพันห้าร้อย บาทครับ ลูกค้าแบบมักแบบใดนะครับผม ก็ทักมาหาผมก่อนนะครับ หรือว่าโทรเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับบ้านกุดประไทยครับตำบลกุดประไทย อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนครับผม